สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้เราจะมาทดสอบนะครับ เราจะมาทดสอบ MK18 นะครับ E&C ในรหัสรุ่นนะครับ ในรหัสรุ่น E&C 603 นะครับโมเดล MK18 หรือนะครับ E&C 603 Gen 3 นั่นเองนะฮะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผม ยังไม่เคยทำรีวิว ก่อนที่ผมทำรีวิวก่อนหน้านั้นเป็น E&C 603 Gen 1 Gen 2 นะครับ แล้วก็มี E&C 603 สีทรายล้วนแล้วก็สีดำ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดในเวอร์ชัน2021 จะเป็น E&C QD 1.5 นะครับ QD 1.5 S3 นะครับ มันจะขึ้นต้นด้วย S3 QD 1.5 Upgrade by SHS นะครับ ทีนี้จะมีโลโก้ของยี่ห้อ SHS อยู่นะครับ หน้ากล่องก็จะบอกว่าเป็น QD 1.5 เนาะ body โลหะนะครับ แล้วก็ CNC อลูมิเนียม Hop Up แม่แล้วเรือน hop เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวอัปเกรด gearbox set ก็คือมี phase มาให้นะครับ mod phase อัปเกรดมาให้ นะครับ แล้วก็เป็น Quick Change Spring สามารถ เอาสปริงออกได้จากทางแกนท้ายของ body นะครับ นี่คือ คุณลักษณะสมบัติที่มาจากหน้ากล่อง มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพร้อมๆกันนะครับ เปลี่ยนมาใช้โต๊ะเล็ก เปิดกล่อง E&C มานะครับ จากโรงงานมา ก็จะมี bubble มาอย่างดีแบบนี้ มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มืออาจจะไม่ตรงกับตัวรุ่นปืนนะครับ คู่มือจะเป็น M4 CQB หรือ M4 ตัว 302 นะ แล้วก็มีโปสเตอร์นะครับ หรือว่ามี แคตตาล็อกปืนมาให้นะ อันนี้เราไปเปิดดูเองที่บ้านนะครับ โอเค แล้วก็ ในกล่อง ในเวอร์ชัน QD 1.5 ตัวนี้จะเป็นตัวสี two-tone นะครับ จะเป็นสี two-tone แบบนี้ นะครับ แล้วก็มี magazine มาให้ 1 ตัว แบบนี้ ในกล่องมีแค่นี้ครับ แล้วก็สารกันความชื้น ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ จากโรงงานมามีแค่ปืนกับ magazine ไม่มีแบต ไม่มีตัวชาร์จนะ เพราะ E&C เขาไม่แถมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะฮะ ต้องซื้อเพิ่มเอง แบตกับตัวชาร์จเพื่อนๆ แบตกับตัวชาร์จจะเป็นตัวนี้ที่เราจะแนะนำนะครับ คือโรงงานไม่แถมมานะ เราต้องแนะนำอุปกรณ์ด้วยนะครับ จะเล่นได้ต้องมีแบตเตอรี่ ตัวชาร์จเครื่องชาร์จ B3 นะครับ แล้วก็ ลูกกระสุนปืน 1 ถุง 4,000 นัดนะครับ มูลค่า 250 บาทนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จเครื่องนี้ 400 บาทนะครับ เป็นเครื่องชาร์จรุ่น B3 นะครับ B3 Balance Cell นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาก่อน เอาง่ายๆว่าซื้อ3ชิ้น นะครับนี่ตัวชาร์จ นะครับแล้วก็แบตลิเธียมโพลิเมอร์ที่เราแนะนำนะครับปืนใหม่แกะกล่อง จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับ Firefox 15C 1100 เพราะใส่ที่แกนพันท้ายนะครับ ตัวนี้ก้อนละ650 บาทตัวนี้400นะครับแล้วก็ลูกกระสุนถุง250 บาทนะครับแต่แบตเตอรี่กับตัวชาร์จถ้าซื้อพร้อมปืนเราคิดแค่1,000 เดียว นะครับลูกกระสุนถุงหนึ่ง250 บาท มันจะมีค่าขนส่งกล่องแบบนี้พร้อมน้ำหนักอยู่ประมาณ320-330 บาทผมจะคิดแค่250 บาท เอาง่ายๆครับเพื่อนครับชุด พร้อมเล่นบวกเข้าไปอีก 1,500 ตัวปืนราคา 7,900 บาทนะครับสักครู่นะเพื่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ผมจัดเซตพร้อมเล่นไว้นะครับ จัดเซตพร้อมเล่นไว้มันจะเป็นตัวนี้ นะครับ ราคาปืนโทษทีไม่ใช่ 7,900 นะครับราคาปืนจะเป็น 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทตัวนี้นะเป็น S3 นะครับ MK18 เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ MK18 603 2021 by SHS นะครับ 603 ตัวปืนขออภัยตัวปืนแก้ไขครับ 7,800 บาทนะครับตัวปืน นี่ครับเป็นเซตนี้ เมื่อกี้มันเป็นตัว Gen 2 นะครับอันนี้เป็น S3 แล้วเป็น Gen 3 ก็จะเป็นรุ่น S3 ราคาปืนอยู่ 7,800 บาทนะครับแบตเตอรี่กับตัวชาร์จตรงรุ่นนะครับ 1,000 ลูกกระสุนปืน210 บาทแล้วก็ค่าขนส่ง250 บาทเบ็ดเสร็จตกอยู่ที่ 9,300 บาทเซตนี้นะครับ 7,800 บาทนะครับราคาปืนต้องบอกก่อนว่าปรับขึ้นมาตามค่าเงินนะครับตามเรทค่าเงินหยวนณปัจจุบันนี้ ทางผู้นำเข้าบอกว่าราคาปืน ENC หลังจากนี้ไปจะปรับขึ้นตัวหนึ่ง500ถึง800 บาทบางรุ่นขึ้นถึง 1,000 นะครับ ในเรื่องของเกรดของโลหะนะครับค่าขนส่งทุกๆอย่างปรับขึ้นหมดนะครับที่จีนก็มีการปรับ ค่าวัสดุสินค้าขึ้นดังนั้นเราก็ต้องปรับขึ้นตาม อัตภาพที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ 7,800 นะครับชุดพร้อมเล่นบอกไปแล้ว 9,300 บาทเรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะครับ ส่วนหน้าส่วนหลังเป็นแบบพับได้นะฮะนี่ผมเปิดขึ้นความยาวตัวปืน ความยาวตัวปืนอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับ70เซนติเมตรหรือประมาณ28นิ้ว ความสูง ก็อยู่ราวๆ20เซนนะครับ20เซนติเมตรหรือประมาณสัก10นิ้วประมาณนี้นะฮะถ้ายืดพันท้ายสุด นะ จะยาวอยู่ที่ ประมาณ 79เซนติเมตรครับ หรือประมาณ 31 นิ้ว กล่อง Solid Case ที่มันเป็นกล่องพลาสติกสีดำสีทรายที่เรามีขายเนี่ยมันจะยาวอยู่ที่ 84 เซนนะครับ จะยาวอยู่ที่ประมาณ นี้ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ใส่เก็บเสียงอีก 6 นิ้วแล้วก็ลงกล่องยังลงได้สบายๆเลยนะครับ เอาจริงๆผมมีรีวิวที่เป็นรีวิวตัวเนี้ย S3 แล้วปรับแต่งใส่ Dot Vector Optic จัดเต็มแบบ สวยๆ ลงใน Channel YouTube เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วแล้วนะครับ แต่ตัวปืนเนี่ย ในรุ่นของ S3 เนี่ยปรากฏว่าเรายังไม่ได้ทำรีวิว ผมก็เลยเอามาทำรีวิวให้ในปีเวอร์ชัน2021 แล้วมาแจ้งเพื่อนๆให้ทราบด้วยในเรื่องของการปรับราคา rate ค่าเงินขึ้น แล้วก็ตัวปืนมีการปรับราคาขึ้นนะครับ แต่ว่าคุณภาพที่ให้มาถือว่า ดีเยี่ยมนะครับ เรารู้เรื่องความยาวไปแล้ว เรามาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักนะตัวปืน 2,751 หรือ 57ตรงนั้น
51
ประมาณ 2 กิโลกับอีก 7 ขีด2กิโล8นะครับ น้ำหนักทั้งหมดนะ ถือว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับ สามารถแต่งใส่ชุดหน้าเป็นชุดหน้า Daniel Defender นะครับ ชื่อชุดหน้านะฮะความยาวรางหน้าจะอยู่ที่ นะครับ 9 นิ้วครึ่ง นะครับ เป็นรางหน้าแบบแน่น ๆ นะครับ เป็นรางหน้าแบบแน่นๆ ความหมายก็คือเป็นรางหน้าแบบ ล็อกมาอย่างดีนะครับ ไม่มีการขยับเหมือนชุดรางหน้า CQB นะครับ เป็นชุดหน้า 9 นิ้วครึ่ง ตัวนี้เราสามารถ มันมีรางสี่ทิศทางนะครับ เราสามารถใส่ไฟฉายเลเซอร์ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าด้านใต้อาจจะใส่อุปกรณ์เสริมพวกกิ๊บมือสามเหลี่ยม AVG กิ๊บมือ AFG แล้วแต่จะใส่เลยนะครับ ขาทรงขาซ้ายได้หมด ปลอกลดแสงตรงนี้ นะครับ มันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ใต้นี้นะครับ ถ้าจะใส่เก็บเสียงหรือไปเปลี่ยนเป็นหมุนพ่นไฟเนี่ย ให้เพื่อนๆนะฮะเตือนนะให้เพื่อนคลายหกเหลี่ยม เอาหกเหลี่ยมตัวนี้ออกก่อนถึงจะหมุนปลอกลดแสงออกได้นะครับ ใส่เก็บเสียงใส่อะไรได้ใส่ของแต่งได้นะครับ ตัวนี้ ตัว body เป็น body ลาย M4 นะครับ โคโลโก้ตามม้านะครับ 5.56 ยิงเลเซอร์ร่องลึกลงไปที่ body ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ตัว เรือน hop ที่เขาบอกหน้ากล่องเป็นอลูมิเนียม hop up นะครับ ดูนี่นะฮะดูตรงนี้นะครับ นี่ chamber หรือเรือน hop ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ by SHS เป็นของยี่ห้อ SHS ตัวเรือน hop เป็นอลูมิเนียม ถ้าเป็นเวอร์ชัน1.0 หรือเวอร์ชัน2 จะเป็นเรือน hop พลาสติก เป็นเรือน hop พลาสติก แล้วก็ตัวนี้ อัปเกรด gearbox มาเป็น gearbox Gen 3 คือหัวท้ายแบริ่งนะครับ ลูกสูบฟันเหล็ก 15 ฟัน เฟือง 10 18 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็ตัว บูชเป็นบูชแบริ่งสายไฟเงิน ตัว phase ใน gearbox ติด phase มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น one phase นะครับ เป็น phase นะ ติด phase มาเรียบร้อยแล้ว หน้าสัมผัสยังเป็นหน้าสัมผัสทองเหลือง แต่มี phase ติดมาให้จากโรงงานนะครับ อันนี้คือเราแกะแต่งมาแล้วเราเลยถึงรู้สเปคข้างในเนาะ เรือน hop อลูมิเนียม นะครับ เรือน hop อลูมิเนียมเรือน hop น่าจะเป็น SS มาให้เรียบร้อยละ ตัวต่อไปเป็น QD นะครับ หน้ากล่องมันมีบอกมี MOSFET เนาะแล้วก็ตัว QD Quick Change Spring ตัวนี้ครับมาดูตัวนี้ ขออนุญาตไปเอาขาตั้งนิดนึง มาแล้วครับผม QD เจ้า QD 1.5 ตัวนี้ที่เขาบอกนะครับ QD 1.5 ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาเรือน hop กลับก่อนนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับกดปุ่มนี้กดปุ่ม แขวนลูกเลื่อนตัวนี้นะครับกดลงมา แผ่นดัน hop มันจะดีดกลับนะครับวิธีการเราขึ้นคันลังมันจะปรับเขาเรียกว่ามันจะค้างนะฮะให้เราเอาไว้หมุนเฟืองตัวนี้นะครับเห็นไหมผมกำลังหมุนอยู่หมุน hop up นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาลูกยิงเหินถ้าเกิดคลายทวนเข็มลูกมุดนะครับอันนี้ก็ต้อง ใส่ลูกใส่แบตแล้วก็ไปลองยิง test ดูแล้วก็ปรับหมุนตามระยะองศาลูกที่เราชอบนะครับโอเคกดกลับก่อน มาดูตัว QD 1.5 นะครับอยู่ตรงนี้ มันจะเป็น S3 นะครับดังนั้นวิธีการก็คือเปลี่ยนสปริงได้โดยใช้ไขควง ก็ ท้ายสไลด์เข้าออกแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะปรับท้ายได้5ระดับนะครับเห็นไหม1 2 3แล้วก็4แล้วก็สุดท้ายก็คือ5ท้ายปรับได้5ระดับดังนั้น เราดันมาจนถึงกดตัวนี้นะมันจะถึงระดับ5นะครับมาถึงระดับ5แล้วเราต้องการเอาพันท้ายออกให้ดึงลงครับเห็นไหมฮะดึงลงปุ๊บเอาออก จะเจอกับแกนพันท้ายที่เขาผ่ามาเหมือนคล้ายๆกับยี่ห้อ GNP นะครับแล้วก็ดึงเอาปลายสายไฟออกมาก่อน เขาซ่อนมานะครับเป็นแบบนี้เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับปลั๊กเดิมจากโรงงาน เปลี่ยนสปริงได้ยังไง สมมุติว่าวันหนึ่งเราเอาไปเล่นที่สนามแล้วปรากฏว่าสปริงที่เราใส่อยู่เนี่ยมันแรงไป จากโรงงานเนี่ยจะเป็นสปริงประมาณเบอร์110 SP นะครับถ้ามันแรงเกิน400บางสนามเขาไม่ให้เล่นเกิน350แล้วก็อาจจะใส่สปริงเบอร์สักเบอร์90 SP หรือเบอร์100 SP วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับเตรียมไขควง หัว แฉกกับไขควงแบนหัวแบนแบบนี้ไว้นะครับก็คือในกระเป๋าแนะนำให้ติดไขควงไว้ชุดหนึ่งนะครับยาวๆแบบนี้นะเอาแหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปที่แกนพันท้ายแล้วหมุนนะครับหมุนน็อต ทวนเข็มนาฬิกานะครับ คลายเอาน็อตล็อกแกนพันท้ายออกก่อน นะครับ ออกละนะครับดึงออกนะดึงแกนพันท้ายออกมา เทออกมาก่อนนะครับเทออกมาจะมีตัว นี่ครับ จะมีแหวนดันแล้วก็มีน็อตล็อก แบบนี้นะครับ ที่เราคลายเมื่อกี้คือเอาตัวนี้ออก แล้ว เอาออกนะครับแบบนี้ นี่ครับ คือประเด็นคือเราต้องเอาแกนพันท้ายออกมาก่อนเราถึงจะ เอามือหมุน นะครับ มือหมุนตัวนี้ออก นะครับ แล้วเอาไขควงแบนแบบนี้แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปนะครับแล้วนะครับแล้ว นะครับกดนะกดแล้วก็หมุน นะครับเดี๋ยวนะเพื่อนนะ ขออนุญาตนะครับ มันจะต้อง เล็งมันจะต้องเล็งนิดนึงนะ ตัวนี้มันจะมีเขี้ยวนะครับอยู่4มุมนะครับตัวนี้นะ1 2 3 4เราต้องบิดเขี้ยวแกนท้ายแบริ่งให้ตรงกับล็อกตรงนี้นะครับ มันจะหลุดออกมานะครับขออนุญาตเล็งนิดนึงนะ กดเข้าไปนะครับบิด นี่ฮะ พอตรงเสร็จปุ๊บนะครับนี่ฮะเห็นไหมดูนะฮะเพื่อนๆดูตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยมันพอมันหมุนมาโดนตำแหน่งล็อกของมันมันจะหลุดออกมาแบบนี้ นะครับ นี่คือสปริงเบอร์110นะครับอย่างที่ผมบอกไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆลองดูทางกลับกันที่มันออกมานะก็คือแบบนี้นะครับ นี่มันอยู่อย่างนี้ มันอยู่แบบนี้นะครับมันถึงหลุดออกมาได้ แต่ถ้าพอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราบิดไปตำแหน่งแบบนี้ คือมันก็จะ ไม่หลุดออกมานะครับมันเป็นตำแหน่งเขี้ยวล็อกของมัน แล้วพอ เราใส่สปริงใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ย ตัวดันท้ายเนี่ยมันก็จะมาดัน ตูดไว้แบบนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ทำให้ท้ายมันแน่นแล้วมันจะถูกเกลียวตรงนี้ล็อกไว้ นี่คือระบบ QD 1.5 ของทางโรงงาน ENC ที่เขาออกแบบมานะครับ อันนี้คือระบบ QD 1.5 นะพอเราเอาออกมาเสร็จปุ๊บ เราอยากเปลี่ยนเบอร์สปริง ให้มันเบาลงเราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้จากการถอด พันท้ายแบบนี้นะครับไม่ต้องมาเปิดเกียร์บล็อกไม่ต้องยกเกียร์ออกมาแล้วก็ขันน็อต9ตัวแล้วก็ยกฝา นี่คือความสะดวกสบายของ ENC ที่เขาออกแบบมาใหม่นะครับในระบบเวอร์ชัน QD 1.5 เนาะนี่คือปืน ENC 603 ใน เวอร์ชัน S3 นะครับประกอบกับสมมุติว่าเปลี่ยนสปริงแล้วนะครับ เนี่ยถ้ามันไม่ตรงล็อกมันจะไม่เข้าใช่ไหมครับพอเราหมุนมาให้ตรงล็อกเราดันเข้าไป ให้สุดเลยนะครับแล้วบิด เนี่ยบิดแค่นี้ อยู่ละ ไม่หลุดละนะครับ เพื่อความมั่นใจอาจจะเล็งดูนิดนึงว่ามันตรงล็อกหรือเปล่านะครับจัดระเบียบมันนิดนึงนะครับนี่ ล็อกลงล็อกแล้วเป็นแบบนี้ ประกอบกับเปลี่ยนสมมุติว่าเปลี่ยนสปริงเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมใส่เจ้าตัวนี้นะแหวนดันท้ายนะครับ นี่ครับเรียบร้อย เปลี่ยนสปริงเสร็จร้อยแกนท้ายเข้ามา เหมือนเดิมครับหูช้างนะครับ หูช้างจะมีเขี้ยวซ้ายขวาเนี่ยใส่ให้ตรงนะครับอันนี้เป็นตัวห้อยสายสะพายนะครับ ใส่ให้ตรงแล้วดันเข้ามา เหมือนเดิมครับ เอาตัวนี้ ไว้ตำแหน่งนี้อันนี้เป็นร่องสายไฟนะครับ วางหย่อนลงไปนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ ร้อยเข้าไปแล้วเล็งนะครับขัน น็อตล็อกนะครับ เอาให้ตึงมือนะครับ นี่ครับเรียบร้อย S3 นะครับวันนี้ไหนๆผมก็ทำรีวิว S3 แล้วมักมีคำถามถามว่าเฮ้ยพี่ S3 หรือ Gen 3 เนี่ย QD 1.5 เนี่ยมันต่างกับ S4 ยังไงนะครับ ตัวนี้ราคาปืน 7,800 แต่ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็น S4 ทางนี้ครับเพื่อนๆครับ รีวิวนี้เป็นรีวิว ENC 603 MK18 แต่ผมขออนุญาตเอาตัว S4 ที่เป็นที่เรามีของตอนนี้มาเทียบให้ดูนะครับ ตัวนี้เราเป็นตัว ENC 633 นะครับ 633 มันเขียนหน้ากล่องว่า S4 QD 2.0 เมื่อกี้ QD 1.5 นะ อันนี้ QD 2.0 S4 มีเหมือนกัน MOSFET อัปเกรด gearbox มาเหมือนกัน Chamber อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ High Torque Speed Motor ตัวนี้ถ้า S4 เนี่ยราคาจะแพงขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ตัวนั้นอยู่ 7,800 ถ้าเป็น S4 ตัวนี้จะอยู่ที่ 9,300 บาทนะครับ ในเวอร์ชันณปัจจุบันนี้นะครับ S4 ตัวนี้ มันชื่อรุ่นว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดูราคานิดนึงนะ ผมไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ วันนี้มันเหลือมันตัวปืนมันขยับราคาไปที่ 9,300 บาทนะครับ จากตัวนั้น 7,800 นะครับ ขยับมาที่ 9,300 บาท แพงมากว่าพันกว่าบาทนะครับ ไอพันกว่าบาทที่แพงมาเนี่ย มันมีมอเตอร์เป็นมอเตอร์แม่เหล็กเงิน High Torque Speed มาให้นะครับ Quick Change Spring สามารถใช้มือบิดเอาตัว สปริงออกมาได้ด้วยมือเปล่า แล้วก็มี CNC Gearbox Set เฟือง 18 ต่อ 1 นี้เป็นเฟือง 18 ต่อ 1 แล้วก็ ท่อรีดนะครับบาเรลหรือท่อรีด 6.03 มาให้ คือมีท่อรีด มี S4 เนี่ยมีเพิ่มมาก็คือมีท่อรีดนะครับ มีมอเตอร์ มีเฟืองที่เป็นเฟือง ATS 18 ต่อ 1 มาให้นะครับ ก็เพิ่มมาแค่นี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม body ที่เป็น body ขันท้ายมา มักมีคำถามมาว่ามันต่างกันยังไง ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดของตัวปืนตัวนี้นะครับ เพราะผมทำรีวิวไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ ENC 633 ตัวนี้นะ ในรีวิวมีใน YouTube นี้นะครับ ราคาเนี่ยครับผมติดอยู่เนี่ย แกะกล่องมาเนี่ย 9,300 บาท เห็นไหมฮะ 9,300 บาทนะ ในกล่องเราไม่พูดถึงว่ามีอะไรนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูรีวิวตัวนี้พิมพ์เข้าไปว่า ENC 633 S4 นะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ ผมจะให้ดูตรง พันท้ายนะครับ พันท้าย S4 ตัวนี้นะ วิธีการก็คือ เราขออนุญาตนะฮะ เรากลับมาตรงนี้นิดนึงนะ อันนี้ QD 1.5 ส่วนตัวเนี้ย S4 QD 2.0 ความต่างพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ ถอดอย่างนี้ นะ ถ้าเป็น S4 ถอดอย่างนี้ หมุน ตัวนี้นะ หมุนตัวนี้ หมุนแหวนรองแกนท้ายตัวนี้นะครับหมุนนะ คลายออกมาก่อนนะครับแล้วกดแล้วก็หมุน ตัวนี้ เกือบ45องศาประมาณ35องศานะครับแล้วขยับ เห็นไหมขยับออก คลายตัวนี้แล้วหมุนบิดนิดนึงแล้วดึงออก แล้ว เอามือหมุนนะครับอันนี้ต้องสู้กับแรงสปริงนิดนึงนะ อันนี้ที่ผมหมุนช้าเพราะว่าสปริงมันดันแกนตัวนี้อยู่เพื่อนๆครับตัว S3 เนี่ยไอตัวดันท้ายตัวนี้มันแยกกับแกนท้ายแบริ่งแต่ถ้าเป็น S4 ไอเจ้าตัวแหวนดันท้ายหรือแหวนรัดท้ายตัวนี้มันติดกับท้ายแบริ่งมานะครับเห็นไหมฮะมันติดมาเป็นเซตเดียวกันแล้วพอเราเอามือบิดตัวนี้ออกมาปุ๊บสปริงมันหลุดออกเลย เนี่ยผมมีคำถามถามในช่วงนี้เยอะมากว่าไอตัว QD 1.5 กับ 2.0 ต่างกันยังไงความหมายก็คือ S3 กับ S4 พี่ต่างกันยังไงครับนี่ครับผมก็เลย ทำรีวิวให้จบในคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้แต่ราคาปืนตัวนี้ S3 7,800 ตัวนี้ 9,300 บาทนะครับประกอบกับก็เอามือหมุน S4 อาจจะสะดวกสบายตรงที่ว่าเอามือหมุนนะครับ แต่ว่า S3 เนี่ย ต้องใช้ไขควงแฉกกับแบนนะพกติดกระเป๋าด้วยนะ ราคามันต่างกันคนละเรื่องเลยเนาะระหว่าง 7,000 กว่าบาทกับ 9,000 กว่าบาทนะครับ S3 กับ S4 เจ้าตัว 603 ตัวนี้เคยทำ S4 ออกมาเหมือนกันนะครับเป็นสีดำล้วนแต่ของนะปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับไม่มีที่มีอยู่ ก่อนหน้านั้นนะที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นเป็น QD 1.0 กับ ตัว S2 อ่ะเพื่อนๆตัว S2 อ่ะและหาของยากมากก่อนหน้านั้นนะตอนนี้ S3 เข้ามาแล้วเขาติดเฟสอัปเกรดภายในมาให้มี body ที่สามารถเอาสปริงออกจากพันท้ายได้ถือว่าตัวนี้จบแล้วนะเพื่อนๆนะตัว S3 ตัวนี้จบแล้ว มีของให้เราในไทยได้เล่นกันนี่ถือว่าโชคดีแล้วนะครับเพราะว่า dealer แจ้งมาว่ากว่าจะได้ตัวนี้มาเนี่ยต้องสั่งผลิต ใช้ระยะเวลาถึง 6 เดือนนะครับกว่าของจะเข้ามาในไทยนะฮะ วันพรุ่งนี้ถ้าใครติดตามรีวิวนี้นะครับวันนี้นะวันพรุ่งนี้จะมี ENC เข้าอีกหลายตัวเลยนะครับผมก็จะทยอยเอามาทำรีวิวให้แบบนี้แบบละเอียดยิบเลย นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ พูดถึงเรื่อง QD 1.5 2.0 S3 กับ S4 วิเคราะห์ให้ฟังแล้วจบในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับมาเรามาต่อกันเจ้าปืนตัวนี้นะ ผมเหลือยิงทดสอบความเร็วกระสุนให้เพื่อนๆนะครับมา อันนี้เราประกอบทุกอย่างเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เราจะยิงแล้ว นะครับแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวนะมาที่เครื่องชาร์จนิดนึงนะ ใครมีเครื่องชาร์จตัวนี้เล่นอยู่หรือว่าซื้อปืนตัวนี้ไปใหม่แล้วจะเอาไปเล่นนะครับเสียบชาร์จเสียบขั้วนี้นะครับอีกขั้วหนึ่งจะมีคำถามถามว่ามันมีมาทำไมอันนี้เป็นขั้วชาร์จแบต 7.2 โวลต์นะครับพวกเรือบังคับหรือรีโมทเครื่องบินอะไรพวกนี้จะเป็นตัวนี้แต่ว่าแบตเตอรี่ปืนจะเป็น3เซลล์ก็คือใช้ตัวนี้ชาร์จนะครับ และเอาไปเสียบชาร์จ อ่ะมาละ มาเสียบชาร์จนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะปลั๊กมันไม่ค่อยดี เฮ้ยเสียบยาก เดี๋ยวนะครับ ขั้วไม่ดีอ่ะได้ละ มา ตัวนี้เวลาชาร์จจะเป็นสีแดงเรียง3เม็ดแบบนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่เต็มไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว แบบนี้ นะครับ เวลาชาร์จข้อควรระวังคือ ไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ข้ามคืนนะครับเพราะว่ากล่องมันจะร้อนแบตมันจะเสื่อมไวนะครับจะทำให้เซลล์ที่แบตเตอรี่เสียเวลาชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ตั้งเวลาในนาฬิกาปลุกในมือถือไว้ด้วยนะประมาณชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งเต็มแล้วนะครับเวลาชาร์จสีเขียวจะเรียงเวลาเต็มนะสีเขียวจะเรียงเป็น3เม็ดคือเต็มแต่เวลาชาร์จอยู่เพื่อนๆนะครับ ไฟดวงที่1นี่อาจจะเขียวก่อน ไฟดวงที่3นี่อาจจะเขียวก่อนนะครับอาจจะเป็นเขียวแบบดวงที่1ขึ้นเขียวดวงที่2ยังแดงอยู่ดวงที่3เป็นสีเขียวคือเซลล์ที่1เซลล์ที่3เต็มแล้วเซลล์ที่2อาจจะยังไม่เต็มอย่างเงี้ย ก็ ควรจะรอให้มันเรียง3เม็ดเต็มก่อนค่อยถอดแบตเตอรี่ออกไปเล่นออกไปเล่นต่อหรือออกไปใช้งานนะครับอ่ะ จบเรื่องเครื่องชาร์จมาทางนี้ครับ ต่อไปสมมุติว่าชาร์จแบตเต็มแล้วนะฮะชาร์จแบตเต็มแล้วอันนี้เป็นแบตใหม่เครื่องชาร์จใหม่เสียบเข้ามาในแกนพันท้าย แบบนี้นะครับ ต่อขั้วแบตเตอรี่ เข้ามานะฮะแล้วก็มันจะไม่สุดแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่สุดแบบนี้ก็พับสายนิดนึงเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหมฮะม้วนท้ายนิดนึงนะฮะแล้วก็ ล่อนพันท้ายเข้ามา จำได้ไหมเวลาเราเอาออกเราดึงลงเช่นเดียวกันครับเวลาเอาใส่เราดึงลงแล้วก็ ดึงนะ แล้วก็ดันเข้าแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ มันจะติด สายด้านหลังนะครับมันจะเข้าได้แค่นี้นะมันจะเข้าไม่สุดละถ้าเราพยายามดันเข้าให้สุดหรือไปฝืนมันเนี่ย สายไฟอาจจะฉีกขาดได้นะครับให้ระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องการสไลด์ท้ายเข้าออกถ้าเป็นแบตเตอรี่ ที่ใส่แกนพันท้ายนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงดีดีเลยนิ่มเลย ตัวปืนมีโหมดนะครับ safe safe นะฮะ semi full auto safe นะครับ magazine E&C ตัวนี้นะครับแม็กสำรองมีขายนะตัว 450 บาท แม็กตัวนี้บรรจุที่ 300 นัดนะครับ 300 นัด เราจะใช้ลูกกระสุน 0.20 ในการทดสอบนะครับ อันนี้เป็นถุงที่เราใช้ทดสอบแล้วนะ ที่เราแกะแล้วเราใช้แกะถุงนี้ดีกว่าเนาะ เปิดฝานะครับ เปิดฝาตัวนี้นะวิธีการเล่นนะ เปิดฝา เอาลูกเทลง ตรงนี้นะครับ แมกกาซีนจะบรรจุได้ 300 นัดนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก 300 นัด ประมาณนี้นะครับ ปิดฝา แล้วปั่นนะครับ ปั่นตรงนี้นะ ปั่นท้ายนะครับ เอามือเขี่ยเขี่ยเขี่ยมันนิดนึงนะฮะ หมุนขึ้นมา แบบนี้นะครับ หมุนขึ้นมา หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันตึง ลานมันตึงนะครับ มันก็จะมีเสียงดังแกลกแกลกแกลกถ้าเกิดเสียงดังแกลกแกลกเนี่ยคือลานตึงแล้วอย่าไปปั่นต่อนะครับ เดี๋ยวลานมันจะขาด เพราะตัวนี้จะเป็นขดลวดก้นหอยอยู่ เวลาเราหมุนเนี่ยขดลวดมันจะขยายตัวออก เวลาเรายิงนะครับ ขดลวดมันจะหด ขดลวดมันจะหดตัวกลับครับ หดตัวกลับ พอมันหดตัวกลับเนี่ยลานมันก็จะปั่น ช้อนลูกตักขึ้นหลอดกระสุนตรงนี้ แล้วมาขึ้นตรงนี้ให้เรายิงได้นะครับ เวลาเล่นไปก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยิงได้แล้วนะครับ เรามาดูความเร็วกระสุนนะครับ จากโรงงานว่าแรงอยู่เท่าไหร่ ความแรงที่ 406 นะครับ คือความแรง 400 บวกนะครับ 406 นัดที่ 2 406 ดูออโต้นะครับ 406 เลท15 บอล อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดิมๆจากโรงงาน ความแรงขึ้นมาแล้ว 411 นะครับ เลท15 บอล ประมาณนี้ safe นะครับ safe ปืนติดเฟสมาแล้ว ลากได้ <laughs> ปืนทนนะครับ ปืน ENC ตอนเวอร์ชันหลังๆนี่ทนมาก safe นะครับประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับปืนใหม่ ก็เป็นรีวิว ทดสอบปืนใหม่นะครับน้ำหนักบอกไปแล้วความยาวบอกไปแล้วชุดหน้าบอกไปแล้วปรับ hop บอกไปแล้วเปลี่ยนสปริงบอกไปแล้ว ละเอียดยิบเลยเพื่อนๆเปรียบเทียบให้ดูด้วยระหว่าง S3 กับ S4 นะฮะสำหรับรีวิวนี้ต้องขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ E&C 603 S3 QD 1.5 เวอร์ชัน2021 นี้นะครับแล้วคาดว่าปี 2022 2023 ก็จะเป็นแบบนี้ครับเวอร์ชัน QD 1.5 นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจจะดูว่าคลิปวิดีโอยืดยาวหรือว่ายาวไปหน่อยแต่ผมคาดว่าคนที่จะเอาปืนตัวนี้ไปเล่นไปใช้หรือว่าเอาเป็นปืนประจำกายปืน คู่ใจกระบอกหนึ่งคงจะดูรีวิวนี้แบบละเอียดยิบและเข้าใจผมนะฮะวันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวิธีการสั่งซื้อนะครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code อยู่นะครับย้ำนะครับวิธีการสั่งซื้อ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นสามารถแอดทาง Facebook ก็ได้แอด Line ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะครับ หรือว่าจะพิมพ์ใน Facebook ว่าช่างยนต์ BBM4 นะครับคือนั่นคือชื่อเพจหรือ พิมพ์ว่าหจก.นะครับ M4 BB กันลำปางห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางนั่นเองนะครับลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ